ครับ
รัฐบาลก็พยายามจะพัฒนาเอ่อเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศเรื่องของโครงข่ายรถไฟฟ้า
ครับ อันนี้ก็ อ๋อนี่
ก็เป็นนโยบายหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เอ่อมุ่งแก้ปัญหาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
นะฮะ
เอ่อแล้วก็มีการพัฒนาเชื่อมต่อเอ่อกับระบบเอ่อทางบก ทางราง ทางเรือคุณมิตร
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยการสัญจรของประชาชนที่อาศัยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ครับ
เรียกว่ามีปัญหาด้านการจราจรบนท้องถนนเป็นอย่างมากนะครับ
ครับนะฮะ
ถ้าเราเข้าไปในกรุงเทพตอนนี้รถติดมากเลยทีเดียวนะครับ แม้จะมีการเพิ่มพื้นที่ถนนพัฒนาทางด่วนยกระดับขึ้นมามากแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถลดปัญหาความแออัดลงได้ รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ
เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครับ
ตัวเลขนะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ระบบขนส่งมวลชนที่มีสถิติผู้ใช้บริการสูงสุด ได้แก่รถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ
ครับ
จำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ
อืม
รถไฟชานเมืองสายสีแดงนะครับจำนวนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
คน
อา
รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายฉลองรัชธรรมนะครับแล้วก็สายเฉลิมราชมงคล
ครับ
สายสีน้ำเงินนะครับ รวมจำนวน
ครับ
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก คนนะครับ และรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวและสีทองนะครับ รวมจำนวน เก้าแสนสองหมื่นสอง เอ่อ เก้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับแล้วก็ยังคงมีแนวโน้มการใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าถือว่าเป็นทางเลือกในการคมนาคมที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็มีความปลอดภัยครับ
ครับ ในปัจจุบันนี้นะครับทางภาครัฐเนี่ยครับก็ได้พัฒนานะครับขยายโครงข่ายเส้นทางรถไฟฟ้านะครับให้ครอบคลุมมากขึ้นตามแผนแม่บทระบบขนส่งทางรางนะครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับระยะ ยี่สิบ ปีนะครับก็มีดังนี้แล้วกันนะครับสายสีแดงเข้มนะครับ
ครับ
สายเส้นธรรมศาสตร์มหาชัยในระยะทาง แปดสิบจุดแปด กิโลเมตรนะครับสายสีแดงอ่อนนะครับศิริราชศาลายาตลิ่งชันหัวหมากระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ Airport Link นะครับดอนเมืองบางซื่อพญาไทสุวรรณภูมิระยะทาง ห้าสิบจุดสาม กิโลเมตรสายสีเขียวเข้มนะครับลำลูกกาสมุทรปราการบางปูระยะทาง หกสิบหกจุดห้า กิโลเมตรสายสีเขียวอ่อนนะครับยศเสบางหว่าระยะทาง สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรสายสีน้ำเงินนะครับบางซื่อหัวลำโพงท่าพระพุทธมณฑลสายสี่ระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรสายสีม่วงนะครับบางใหญ่ราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกระยะทาง สี่สิบหกจุดหก กิโลเมตรสายสีส้มนะครับตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมมินบุรีระยะทาง สามสิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรสายสีชมพูนะครับแครายมินบุรีระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรสายสีเหลืองนะครับลาดพร้าวสำโรง ระยะทาง สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรนะครับหากสามารถได้ดำเนินการครบตามแผนนะครับก็จะทำให้มีโครงข่ายเส้นทางรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับเป็นการขยายจุดเชื่อมต่อในการเดินทางช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนสัญจรไปมาสะดวกได้ยิ่งขึ้นนะครับตามที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีนะครับโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับระบบคมนาคมขนส่งทางรางนอกจากนี้นะครับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะครับได้ดำเนินโครงการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาการเดินทางทางน้ำในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับและก็การเชื่อมต่อการ เดินทางรูปแบบอื่นๆนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งศึกษาและสำรวจเส้นทางการเดินเรือด้วยนะครับเพื่อเพิ่มเส้นทางการเดินทางทางน้ำแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดทางถนนนะครับโดยได้วางแผนปรับปรุงท่าเรือที่เชื่อมต่อการขนส่งสาธารณะล้อรางเรือให้มีประสิทธิภาพที่ให้บริการในปัจจุบันเนี่ยแปดจุดนะครับโดยเฉพาะท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาสี่จุดประกอบด้วยท่าเรือพระนั่งเกล้าท่าเรือบางโพท่าเรือราชินีและท่าเรือสาทรนะครับก็คาดว่าจะเสนอแผนดังกล่าวให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาเห็นชอบภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหากแผนพัฒนาการเดินทางน้ำเนี่ยระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ คาดว่าเส้นทางทางน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรทางเรือเพิ่มขึ้น เก้าสิบเจ็ด ท่าเรือนะครับ